สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่สิงห์นะครับก็ได้ขับเคลื่อนโครงการดีๆ มาสู่ตำบลย่านรีอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็คือในส่วนของผลิตภัณฑ์พี่สิงห์ของเรานะครับ เป็นจำนวน สิบ ตันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้ใหญ่นะครับมีการสั่งซื้อกับเราไปทั้งหมด สิบห้า ตันนะครับ แต่ด้วยตอนนี้นะครับมียอดการสั่งซื้อจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากผู้ใหญ่ไพฑูรย์กันครับ ครับ วันนี้ก็สวัสดีผู้ใหญ่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามาส่งปุ๋ยให้กับผู้ใหญ่นะครับที่ตำบลย่านรีนะครับอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ผู้ใหญ่เนี่ยได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกมันตามวิถีของสิงห์ยิ้มของเรานะครับ จริงๆแล้วผู้ใหญ่สั่งปุ๋ยกับเราไป สิบห้า ตัน แต่ว่าเนื่องด้วยว่ายอดการสั่งซื้อค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมการปลูกมันตามวิถีของสิงห์ยิ้มของเราครับ
ก็เห็นเห็นทางบริษัทสิงห์ยิ้มมาแนะนำการใช้ปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพเนาะครับก็ถือว่าเป็นปุ๋ยที่สนใจอยู่พอดีกำลังต้องการ เพราะว่าปุ๋ยเคมีราคาแพงมาก ก็เลยอยากได้ปุ๋ยอินทรีย์มาบำรุงดินด้วย ก็ทำตาม ที่ทางสิงห์ยิ้มได้แนะนำแล้วก็เห็นที่ว่ามันมาทางเดียวกันกับที่เราเคยทำมันสำปะหลังมาครับ
ครับผมก็นี่คือนะครับคำตอบนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วว่าผู้ใหญ่นะครับสนใจเข้าร่วมโครงการกับเรา เพราะว่าเดิมนะครับใช้ปุ๋ยที่เป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของเคมี แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรแต่ปุ๋ยของสิงห์ยิ้มของเราราคาถูกกว่าตลาดครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับยังไงพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ใช่ครับครับ ครับ
วันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ